BTC ของเราก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะโอเค ผมไม่ได้อัปเดตไปหลายวันเหมือนกันนะฮะ พอดีว่าไปพักผ่อนไปเที่ยวทะเลมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดู BTC วันนี้นะครับ BTC ตอนนี้มันก็ยังถือว่าไต่บนเส้น EMA 50 นะ คือยังไม่หลุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูในกรอบอะตอนนี้ BTC ก็เล่นในโซนของ Boarding Way นะครับนะ แต่บนแต่ล่างแล้วก็มีโอกาสถ้าไม่หลุดตรงนี้มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test ที่เดิมหรือเปล่านะ โซน 25,000 200 300 และ 25,600 ถึง 800 นะครับนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้เลย ถ้าเราเทียบกับดอลลาร์นะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่า channel ของดอลลาร์เนี่ยที่เป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้เริ่มที่จะแผ่วลงแล้วก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่า 4 ชั่วโมงมีการทำหลุดลงมาที่แนวรับเส้นแนวรับที่ 104.3 นะครับเนาะตอนนี้นะ ซึ่งตอนนี้มันกำลังทำขึ้นไป retest นะครับเนาะก็จะเป็น retest แนวเส้น trend line สีส้มนี้ที่หลุดลงมานะและจุดอีกจุดหนึ่งที่สังเกตนะครับก็คือดอลลาร์เนี่ยมันทำไม่ได้ทำ high ที่สูงขึ้นเนาะ ก็วิ่งเป็น channel อาจจะวิ่งเป็น channel ของ flag ตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะลงมา test ตรงนี้นะครับเนาะเส้น ในส่วนนี้โซนอยู่ที่ประมาณ103.8 นะครับนะสำหรับดอลลาร์นะครับเนาะซึ่งด้านตรงนี้จะเห็นว่ามีแนวรับอยู่แล้วก็เป็นแนวรับของ Fibo นะครับเนาะก็มีโอกาสสูงที่จะลงมา test ตรงนี้ในส่วนของดอลลาร์แต่ว่าถ้าลงมา test เราจะเห็นได้ว่า มันได้ทำการหลุดมาแล้วนะครับในส่วนของดอลลาร์นะตอนนี้สิ่งที่อยากได้ก็คือในส่วนของดอลลาร์ก็คือให้มันลงมาทำ low นะครับนะนี่ตรงนี้ มันจะได้ทำ low ส่วนตรงนี้ทำ low แต่ไม่ได้ทำ high ละส่วนตรงนี้เราจะให้มันมาทำ low แล้วมันจะได้เป็นการหลุดเทรนนะครับลงมานะครับเนาะในส่วนของดอลลาร์แล้วก็ตลาดของคริปโต BTC ของเราอาจจะได้ฟื้นตัว ก็มีลุ้นที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับ test ที่เดิมนะ ยังไงก็ฝากแอปตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเนาะสำหรับ Bybit Exchange นะครับนะซึ่งผ่านแอดมินนะครับนะลิงก์ในอยู่หน้าโปรไฟล์นะจะได้รับฟรีส่วนลด 30% future นะครับแล้วก็ได้ 30 US ฟรีนะครับนะมี AirDrop ให้ทำอีก 25 US นะครับแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมเหรียญมีมนะครับ coin นะครับนะช่วงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนานะครับนะยังไงก็ไปทำกันได้นะครับนะแล้วก็โอเค ก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับเนาะให้อัปเดตกันเนาะยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ ซึ่งเทรดอย่างเดียวมันจะเหงานะครับเราก็เทรดไปลุ้นรางวัลไปก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ